ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกันในมุมข้างนอกเนาะ ก็คือตอนเนี้ยนั่งยองๆอยู่นะคะ เพราะว่าอยากออกมาถ่ายมุมนี้ก็คือลมแรงมากเวอร์ ก็ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า เขินจังเลยอะ วันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการติดโควิดที่อังกฤษ <laughs> ก็คือกว่าจะออกมาทำคอนเทนต์เนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้ความกล้าหาญมาก <laughs> เพราะว่าตอนแรกที่บ้านไม่รู้นะคะว่าพลอยติดโควิด ตอนนี้ก็ยังคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนรู้นะคะ ก็คือว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เออ ก็คือพลอยหายดีแล้วนะคะ ตอนนี้แบบฉีดวัคซีนเรียบร้อย ก็คือจากคลิปที่แล้วที่คนเห็น ก็พลอยฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่อังกฤษนะคะ แต่ว่าพลอยอยากจะมาบอกเล่าว่าพลอยติดโควิดไปเมื่อต้นเดือนมิถุนาคมนะคะ <laughs> ก็ to be honest ก็คือนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าติดจากมันมีอยู่ว่า อ่า มีอยู่วันหนึ่งนะคะ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ พลอยอะแบบตื่นมาพร้อมกับอาการที่แบบปวดหัว เป็นไข้นิดหน่อย พลอยก็เลยกินยาไป แล้วพลอยก็ อ่า ไป ไปเรียนตามปกตินะคะ แล้วทีนี้วันต่อมาเป็นวันเสาร์พลอยไปเที่ยว พลอยไปคอนเวย์กับร้านดัตโน ก็คือคลิปนั้น คือช่วงนั้นเลยแบบเป็น time timing ช่วงนั้น เออ ก็คือพลอยอะไปเที่ยวปกติ พลอยไม่ได้เป็นอะไร ตอนนั้นยังไม่เป็นหวัดยังแบบไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วก็ไม่ได้ปวดหัวด้วย แค่คิดอยู่ว่าแบบ เฮ้ย เราจะเป็นเหรอวะ เพราะว่าแบบ เฮ้ย ก็กินยาแล้วก็หายนี่หว่า อะไรอย่างงี้ เออ แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ตื่นมาปุ๊บ โอ้โห น้ำมูกมาแบบทุกคนท่วมท้น สั่งแล้วสั่งอีก เสียงเปลี่ยนแบบ completely change ไปเลยเว้ยทุกคน พลอยก็เลยเหมือนแบบ อ่า ที่อังกฤษอะค่ะ เราสามารถ book ไปตรวจ พี ซี อาร์ ฟรีได้นะคะ ซึ่งพลอยก็แบบ อ่า ตื่นมาพลอยก็กด book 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 ไป ไปตอน สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย อ่ะ พลอยก็ book ตามปกติ เขาแบบ เขาก็ถาม พลอยยังมีคลิปที่พลอยไป พี ซี อาร์ วันนั้นอยู่เลย พลอยแบบอัดด้วยตัวเองนะคะ อาจจะแปะคลิปไว้ถ้าไม่อายหน้าตัวเองนะ
So do you have symptoms?
Yeah, I have a bit runny nose.
Right, right, right.
Yeah.
Could it be just normal flu, maybe?
No.
Oh no. Okay.
Yeah, just runny nose and a bit cough. Yeah.
Right.
ก็คือวันนั้นนะคะพลอยก็ไปตรวจแล้วเขาก็ถามพลอยว่าแบบอาการเป็นยังไงบ้างพลอยก็บอกแค่แบบ runny nose เหมือนแบบเป็นแค่ไม่สบายปกติอะไรเงี้ยเออแล้วเหมือนแบบ next day นะคะเมื่อแบบพลอยได้ result ก็ผลออกมาว่าเป็น positive positive นะคะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะแปะไว้ให้เลยว่าพลอยเป็น positive ก็พลอยไปตรวจวันอาทิตย์นะคะทุกคนแล้วก็ผลออกมา result คือได้วันจันทร์แต่คือช่วงนั้นนะมันเป็น timing ที่เพื่อนในคลาสของพลอยนะก็คือ classroom พลอย classmate พลอยอะมีคนหนึ่งเป็นโควิดเป็นคนอิตาลีนะคะคือเหมือนกับว่าเขาอะทำงานในร้านอาหารอิตาลีแล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาก็ติดโควิดจากเพื่อนเพื่อนร่วมงานเขาแต่พลอยอะคิดว่าพลอยไม่ได้ติดจากเขาพลอยน่าจะติดจากไหนจากไหนสักที่ซึ่งพลอยก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคช่วงนั้นอะพลอยต้องกักตัวอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนติดพลอยต้อง self isolate ไปสิบวันแต่พอพลอยเป็นปุ๊บเหมือนกับว่ามันก็ทบไปอีกนับจากวันที่พลอยเจอเพื่อนล่าสุดอะก็คือทบไปอีกสิบวันเออแล้วทีนี้เหมือนกับว่า พลอยก็เริ่มตั้งสติได้แล้ววันจันทร์พลอยบอก teacher ก่อนนะ ว่าพลอยติดโควิดเป็น positive นะ teacher จะได้ส่งอีเมลบอกทุกคนว่า โอเค เราต้องแบบแบบว่าเหมือน postpone self isolate อะออกไปอีกแบบกี่วันกี่วันก็ว่าไป อันนี้คือหนึ่งนะคะสองคือพลอยบอกหอ เพราะว่าหอที่พลอยอยู่พลอยอยู่เป็น cluster apartment cluster apartment ก็คือเอ่ออยู่แบบ share kitchen เออก็คือเป็นแบบว่า en suite เออแล้วพลอยต้องแชร์หลาย ๆ อย่างกับเพื่อนทุกคนอ่ะพอพลอยบอกหอปุ๊บหอก็คือทำการแจ้ง roommate ไม่ใช่ roommate flatmate พลอยนะคะว่าพลอยติดโควิดนะ ซึ่งทุกคนก็แบบน่ารักกับพลอยมาก ทุกคนก็เหมือนแบบมาเคาะห้องถามว่าแบบ you เป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่นะคะ เออแล้วทีนี้หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาย้ายพลอยไปห้องที่เป็นสตูดิโอเพราะเขาบอกว่าเพื่อความสะดวกคือเขา nice มาก คือเขาบอกว่าเพื่อความสะดวกในการทำอาหารของพลอยนะคะ เขาก็เลยย้ายพลอยไปอยู่ชั้น สิบสาม เอ้ยชั้น สิบเอ็ด เอ๊ะหรือ สิบสาม สิบเอ็ด หรือ สิบ สิบเอ็ด ก็คืองงเหมือนกันว่าชั้นไหน ก็คือแบบอ่าเขาก็ย้ายพลอยไปชั้นข้างบน เพื่อให้พลอยแบบสะดวกต่อการทำอาหารนู่นนั่นนี่แล้วก็แบบอยู่คนเดียวไปเลย สิบ วันจบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คือตอนที่เขาส่งเมลมาบอกพลอยว่าพลอยอะ positive นะ เขาจะเหมือนแบบมีโค้ดให้พลอยอะไปกรอกใน เอ็น เอช เอส application ซึ่งทุกพลอยไม่รู้ว่าทุกคนที่มาอังกฤษนะคะ คนไทยจะต้องโหลดหรือเปล่า แต่ว่าควรจะคือแบบมันเป็น a must ที่แบบห้ามพลาดอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือเวลาเราเข้าร้านอาหารใช่ไหมมันจะเหมือนแบบไทยชนะอะไรเงี้ยพลอยอัปเดตหรือเปล่าว่าไทยชนะหรือเปล่า เออ แต่เหมือนกับว่ามันจะเป็นแอปที่ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าร้านอาหารอะเราต้องไปแบบ track อ่า track and trace ก็คือแบบไปสแกนแล้วแบบมันก็จะขึ้นว่า you check in นะอะไรอย่างงี้ เออ ซึ่งอ่าแอปนี้นะคะ เราก็ต้องทำอย่างนั้น แล้วเราก็เหมือนแบบไปเหมือนแบบสามารถ request ขอแบบว่าโควิดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งพลอยนะคะก็ไปทำการกรอกโค้ดในแอปนั้น แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าแบบเหมือนมันก็จะแบบ counting ให้ว่าแบบ ten days นะที่ you ต้องแบบ self isolation อะไรเงี้ย เออ มันก็ขึ้นในแอปว่าแบบเป็นสีแดงขึ้นมาเลยนะทุกคน ต้องกักตัว สิบ วัน ก็คือพอย้ายขึ้นมาอยู่ในห้องแล้วใช่ไหมจากนั้นก็เหมือนกับว่าพอพลอย self isolation ใช่ไหม เออ คือทาง เอ็น เอช เอส นะคะ ก็คือจะโทรมาหาพลอยเกือบทุกวันเลย ทุกวันก็ว่าได้ เออ คือทางที่นี่นะคะ จะไม่มีการที่เหมือนกับว่าพอเป็นปุ๊บเราไปหาหมอไปโรงพยาบาลไปหาเตียง ซึ่งพลอยอะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เพราะการที่ได้เตียงอยู่เตียงคือคุณอาการหนัก คุณอาการแย่ คือแบบช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว อะไรประมาณนั้น ซึ่งเขาอะก็คือจะให้เราอะ self isolation ที่บ้านนะคะ ซึ่งพลอยอะไม่ได้อาการหนัก แต่เขาจะโทรมาถามอาการเรานะคะ ทุกคนว่า โอเค you รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ you ปวดหัวไหม you มี runny nose ไหมนู่นนั่นนี่ ซึ่งพลอยอะก็เหมือนแบบบอกเขาว่าโอเคพลอยไม่เป็นหลังจากนั้นใช่ไหมเขาก็คือโทรมาหาพลอยนะคะ วันวันแรกที่พลอยแบบกรอกโค้ดไปเลยเขาก็โทรมาเบอร์ที่พลอยแบบนู่นนั่นนี่ไปใช่ไหมเออแล้วเขาก็ถามพลอยว่าพลอยมีอาการเป็นยังไงบ้าง runny nose ไหม fever ไหม แบบ lose of taste and smell หรือยังนู่นนั่นนี่ซึ่งพลอยก็แบบโอเคยัง ตอนนั้นพลอยยังเป็นอะไรแบบยังไม่ได้สูญเสียการรับรสและได้กลิ่นพลอยก็เลยแบบบอกเขาไปตามตรง เขาก็แบบโอเคแบบ you ก็กินพารานะ เขาก็บอกการรักษาเบื้องต้นใช่ไหมตามสไตล์ของที่นี่พลอยก็โอเคโอเคโอเค แล้ววันต่อไปเขาก็ยังโทรมาหาพลอยอีก คือเขาอ่ะจะถามโทรมาหาเพื่อเช็คอาการเราว่าแบบเราหนักไหม ถ้าเขาเขาจะคอยบอกพลอยถ้าเกิด you ไม่ไหว you อาการหนักให้โทรมาเบอร์นี้นะ ซึ่งพลอยคิดว่ามันดีกว่ามากในการที่จะแบบเราทำอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่ในเตียงตรงนั้นอะเรามันจะเหมือนไทยที่แบบ ถ้าเกิด you หนักจริงๆหนักแบบช่วยตัวเองไม่ได้อะเราเตียงไม่พอจะทำยังไงพลอยก็กักตัวอยู่ในห้องนั้นนะประมาณ สิบ วัน ทุกคนเขาก็โทรมาหาพลอยทุกวันนั่นแหละจนกระทั่งแบบอยู่ในจุด peak ที่พลอยไม่ได้กลิ่นคือพลอยอาการไม่หนักมาก แต่ว่าอะอาการที่พลอยมีแรกเริ่มก็คือเป็นไข้เป็นไข้เสร็จเป็นหวัด เป็นหวัดเจ็บคอแต่ไม่ไอไม่ได้ท้องเสีย ไม่ได้ครั่นเนื้อครั่นตัว เป็นไข้ก็คือแบบพาราก็หาย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไข้หนักมากก็คือแบบพาราเอาอยู่ เออแล้วก็เอ่อพลอยสูญเสียการได้กลิ่นและรับรสนะคะ
ทุกคนคืออยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ กูตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกที่ เอ่อกินข้าวไปใช่ปะกูกินขนมปังปกตินั่นแหละ แล้วแบบกูค้นพบว่ากูไม่รับรู้รสเลยสักนิดเดียวเหมือนแบบลิ้นกูมันไม่รับรู้รสกูไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยรสชาติเป็นยังไง กูก็เลยรู้สึกว่าแบบตอนนี้แหละมันเป็นช่วงชีวิตที่ เอ่อเหมือน ไม่ได้อยู่เพื่อกินอะมึงปกติกูอยู่เพื่อกินอะมึงเข้าใจปะคือกูแบบอยากแดกอะไรก็แดกแบบก็ก็กูชอบแดกอะไรอย่างนั้นนะเออแต่คือตอนเนี้ยเหมือนคือกินเพื่ออยู่อะมึงเข้าใจว่าเหมือนแบบท้องมันร้องก็เลยยัดเข้าไปกูไม่รับรู้หรอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยกูแค่แบบโอเคกินให้กูมีชีวิตอยู่อะมึงเอองั้นจริงๆเออซึ่งตอนเนี้ยกูเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าพอเราถึงจุด peak ของการแบบไม่ได้กลิ่นปุ๊บอะมันก็จะค่อยๆ down ลงมา get ปะทุกคนมันคือเหมือนแบบร่างกายเรามันค่อยๆรักษา แล้วอะสิ่งแรกที่กลับมาก็คือการได้กลิ่นเอ้ยไม่ใช่การได้รสรสพลอยกลับมาก่อน แล้วก็การตามด้วยการได้กลิ่น แต่ว่าได้กลิ่นเนี่ยมันจะค่อยๆมากแรกๆพลอยต้องดมแบบจากฝ่ามือถึงจะได้กลิ่นหลังๆมันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะทุกคน เออแต่แบบสำหรับพลอยมันไม่ได้ร้ายแรงในตัวพลอยขนาดนั้น แต่ว่าข้างในพลอยเหนื่อยง่าย แบบเดินขึ้นสองชั้นนะพลอยเหนื่อยแหละ แต่ว่า พลอยก็พยายามที่จะเหมือนออกกำลังเพื่อเหมือนแบบโอเค มันเหนื่อย มันเหนื่อยแต่ว่าก็ทำต่อไปให้มันเหนื่อยเพราะแบบพลอยไม่อยากรู้สึกแบบว่ากินไม่ได้ก็คือไม่กินพยายามกิน เพราะแบบเราต้องการสารอาหารในร่างกาย เออแล้วก็พยายามกินน้ำเยอะๆเขาโทรมาบอกพลอยว่าแบบ you have to drink lot of water นะแบบนู่นนั่นนี่แล้วก็นอนพักเยอะๆเพราะมันจะเพลียต่อร่างกายเรามากพลอยก็ทำตามที่เขาบอกนั่นแหละแล้วแบบก็หายแต่ว่า พลอยโชคดีมากที่พลอยได้พี่คนไทยนะคะ ส่งฟ้าทะลายโจรมาให้หนึ่งแล้วก็มีได้เพื่อนคนจีนนะคะ เอายาต้านไวรัสมาให้หนึ่งเพราะว่าเหมือนแบบนางรู้ว่าพลอยเป็นนางก็เหมือนแบบเอายาของจีนมาให้ทั้งแบบยาชงแล้วก็แบบเป็นยากินเลยคือนางบอกว่าอันเนี้ยเป็นสำหรับโควิดต้านไวรัสโดยเฉพาะเออซึ่งพลอยรู้สึกว่าที่พลอยหายเร็วแล้วไม่เป็นไรมากเพราะว่าจากเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะแบบมันคือยาจีนไง get ป่ะทุกคนเออก็คือแบบนั่นแหละพลอยก็เลยหายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็พลอยอ่ะจะเสียงเปลี่ยนจะมีคลิปบางคลิปอะถ้าทุกคนแบบดูคลิปพลอยมันจะมีบางคลิปที่พลอยเสียงเปลี่ยนนั่นแหละคือพลอยเป็นโควิดแล้วก็เพิ่งหายนะคะ กว่าพลอยจะเสียงกลับมาแบบ normal เหมือนตอนเนี้ยก็คือแบบหนึ่งเดือน ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือนอะทุกคนกว่าจะหายก็คือนานมาก เปลี่ยนมุมด้วยการถือบ้างนะคะ เพราะว่าคนมองเยอะมากว่าทำไมพลอยนั่งที่พื้น ก็คือนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมโอเคคือคือพลอยอะ take ยาโน่นนี่เสร็จปุ๊บพลอยก็กลับมาใช้ชีวิตแบบ normal ปกติ แต่คือที่พลอยอะมาบอกเล่าประสบการณ์การเป็นโควิดของพลอยอะคือพลอยอยากจะบอกทุกคนว่าหนึ่งคือแต่ละคนมีอาการไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งพลอยอะอาการของพลอยเป็นประมาณนี้ บางคนนะคะ อย่างลูกพี่ลูกน้องพลอยเนี่ยมีอาการท้องเสียครั่นเนื้อครั่นตัว แต่มันตรงกันข้ามกับพลอยบางเพื่อนนุ่นอ่าลูกพี่ลูกน้องพลอยไอด้วย แต่พลอยไม่ได้ไอนะคะ คือแบบแค่เหมือนแบบเจ็บคอเวลากลืนน้ำลาย เวลากินน้ำเยอะๆก็คือแบบโอเคแบบแบบ feeling better เออแล้วหลังจากนั้นก็คือพอกักตัวเสร็จก็กลับไปใช้ชีวิตปกตินะคะ แต่คือพลอยอยากจะบอกว่าที่นี่อ่ะเหมือนกับว่าแบบ พลอยแค่อยากบอกการรักษาและขั้นตอนของการเป็นโควิดที่อังกฤษนะคะ ว่าเขามีวิธีการปฏิบัติยังไงแตกต่างจากที่ไทยหรือเปล่า เออ แล้วก็ หลังจากนั้นใช่ไหมทุกคนคืออ่าคนที่เป็นโควิดแล้วเขาห้ามฉีดวัคซีนภายในหนึ่งเดือนนะคะพลอยก็เลยต้องเว้นไปก่อน แล้วพลอยก็เลยเพิ่งฉีดวัคซีนเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ก็คือแบบช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ don't mind อะไรอย่างเงี้ยเพราะยังไงพลอยก็มีภูมิในการปกป้องโควิดอยู่แล้วเนาะเออคือพลอยอยากจะแบบบอกเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าบางคนอ่ะอาจจะเป็นแล้วหนัก แต่คือพลอยเป็นแล้วไม่หนัก เออแล้วพลอยก็มีภูมิ แล้วตอนนี้พลอยก็ปกติดีนะคะ ก็คือแบบพลอยไม่ได้ลงปอดนะ ตอนนี้พลอยออกกำลังกายได้ใช้ชีวิตปกตินะคะ แต่ว่าพลอยอยากแนะนำให้ทุกคนคือหนึ่ง กินน้ำเยอะๆสองนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าพลอยรู้ว่ามันเพลียมากพลอยนอนตั้งแต่สามทุ่มอะตอนที่พลอยเป็นอะคือโคเอ่อพระอาทิตย์ที่เนี่ยยังไม่ทันตกดินอะพลอยนอนตั้งแต่สามทุ่มตื่นแปดโมงอะทุกคนคือมันเยอะมากนะเว้ยเออพอพลอยเรียนเก้าโมงใช่ไหมพลอยก็แบบตื่นแปดโมงสำคัญคือกินวิตามินซีเยอะๆค่ะ
ที่สำ
คือพลอยกินวิตามินซีเช้าเม็ดเย็นเม็ดหนึ่งพันห้าร้อยมิลลิกรัมมั้งคือพลอยรู้ว่าเอ่อต่อครั้งมันดูดซึมแค่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะทุกคนแต่กินไปเหอะเดี๋ยวมันก็ขับออกมาเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือกินไปแล้วพลอยอ่ะไม่ได้กินแค่แบบวิตามินซีอย่างเดียวคือพลอยอ่ะแบบกินวิตามินซีเม็ดแล้วก็วิตามินซีแบบทางผลไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยก็คือกินเข้าไปเยอะๆมันช่วยได้เยอะๆเลยเออก็คิดว่าประมาณนี้นะคะก็คือเขินมากคนกำลังจะเดินผ่านข้างหลังอันนี้คือประสบการณ์ของพลอยนะคะในการติดโควิดที่อังกฤษก็ ไม่ได้บอกใครเยอะเลยนะ คือบอกแค่เพื่อนสนิทที่บ้านก็คือเพิ่งรู้มาแบบไม่กี่วันนี้เอง ก็รู้แค่ไม่กี่คนด้วย เพราะแบบพลอยไม่ได้อยากทำให้เป็นห่วงไงช่วงนั้นคือแบบพลอยรู้ว่าทุกคนต้องตื่นตูมแน่นอนแต่ว่าแบบโอเค ตอนนี้พลอยหายดีแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในการติดโควิดที่อังกฤษว่าอาจจะตลกตอนนี้แล้ว แต่คือตอนนั้นมันก็แบบทรมานเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มากเพราะพลอยแบบค่อนข้างแข็งแรงประมาณนึง เออ ก็เลยแบบหายไวด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย